สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกันตอนเช้าเช้าแบบนี้นะคะก็ไม่เช้ามากหรอกแต่ว่าเช้าของแก้วตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนี้ก็จะมาลองของจาก MINISO นะคะซื้อมาชิ้นเดียวนี่ นี่เลยอันนี้คือ cushion ของเขานะคะแก้วเห็นว่า packaging มันแบบสีสันสดใสดีแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบมีใคร review ไปแล้วหรือเปล่านะคะแต่ว่าวันนี้เราก็เลยจะมาแกะลองแล้วก็ test ให้ชมกันนะคะแก้วมี MINISO สาขาแถวบ้านแล้วนะจ๊ะคือใกล้มากอยากให้เอ่อหยิบตัวไหนมาพูดก็บอกกันได้นะจ๊ะจะบอกว่าราคาที่ซื้อมาไม่ได้แบบถูกแบบร้อยหรือว่าหกสิบบาทอะไรประมาณนี้นะราคาสามร้อยยี่สิบเก้าบาทนะสำหรับแบบ cushion อันนี้ก็ถือว่ามีความแรงอยู่ก็เลยเอามาลองให้ชมสำหรับเพื่อนๆที่แบบเคยเข้าไปแล้วก็แบบเฮ้ยน่าลองเปล่าวะใช้แล้วจะเป็นยังไงนะต้องบอกก่อนว่าผิวแก้วอะเป็นผิวที่ผสมนะคะแต่ว่าก็จะมีช่วงมัน T-zone อะไรแบบเนี้ยส่วนตรงเนี้ยก็จะแบบไม่ได้มันมากเรียกตัวเองว่าเป็นผิวผสมนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะลองกันเลยนะคะชื่อว่า Miniso Honey Moisture นะคะ Concealing BB Cushion นะแก้วซื้อเป็นเบอร์ศูนย์สามจะบอกว่าในร้านของเขาก็คือมีให้ test นะคะแก้วก็เลือกเบอร์ศูนย์สามมามาดูแพ็กเกจข้างในกันว่ามีความน่ารักขนาดไหนนี่เลย นี่คือ packaging นะคะก็จะเป็นแบบมีความเหลืองๆด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ packaging ก็ cushion ทั่วไปแหละแต่ว่าก็มีสีสันขึ้นมาให้ดูน่ารัก ภาพของเขาก็นี่เป็นแบบนี้คือวันนี้จะบอกว่าเสียงหายนะคะแล้วก็มีความตาบวมเพราะว่าเมื่อคืนนะคะดูละครหนักมากแล้วก็อันนี้มีกระจกนะเออก็เลยร้องไห้กันไปเขาก็พับตรงเนี้ยเขาเขียนว่า MINISO เลยนะแบบจริงจังไม่ได้แบบไก่กาแล้วก็ด้านในก็จะเป็นแบบอ่ะ เป็นตลับแบบนี้แล้วก็ มีตัวเขียนแล้วก็ให้เราเปิดนี่คือสีเบอร์ศูนย์สามนะคะก็จะมีเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองแล้วก็เบอร์สามเนี่ยเข้มสุดแล้วนะคะอันนี้ก็จะลองในเรื่องของเนื้อสัมผัสเออแล้วก็ในเรื่องของความแบบปกปิดประมาณไหนซึ่งหน้าแก้วก็แบบน้อยมากที่จะให้ปกปิดต้องขออภัยจริงๆแต่จะซูมให้ดูในเรื่องของแบบอะรอยนิดๆที่แบบอาจต้องจ้องจริงๆถึงจะเห็นก็ได้ว่ามันปกปิดประมาณไหนนะคะตัวแล้วแก้วชอบแบบเออ packaging ของเขานะมีความแบบเออดึงดูดเราให้ซื้อให้จ่ายตังค์มีอีกรุ่นหนึ่งด้วยนะรุ่นอีกรุ่นหนึ่งเป็นสีเขียวนี่น่าจะใกล้แล้วนะคะก็จะเห็นพวกรอยเห็นไหมว่าตรงนี้แก้วก็จะมีความดำๆอย่างที่บอกกันบ่อยๆแล้วก็มีกระเนื้อกระเนื้อเนี่ยรักษายากมากนะคะแก้วก็ไม่ได้สนใจอะไรในเรื่องการรักษาเท่าไหร่แล้วก็จะมีรอยสิวตรงนี้นะคะ ประมาณนึงเดี๋ยวจะลงให้ดูก่อนว่าสีเข้ากับผิวไหมตอนที่แก้วเลือกแก้วคิดว่านะว่ามันจะเข้าแต่ว่าพอมาลองจริงแล้วไม่รู้ นี่นะคะ เนื้อก็ออกมาแล้วนะ สีได้อยู่เลยอะเหมือนจะเข้มกว่าผิวแก้วนิดนึงเลยเหมือนเนื้อมันไม่ได้แบบชุ่มขนาดนั้นนะมันยังมีความหนึบหนึบแห้งๆอยู่เลย เนี่ยก็คือแบบไปแล้วอ่ะย้ำอีกทีนึงนะ ใต้ตาแก้วอาจจะขอใช้นิ้วหน่อยแก้วว่าพับเขาไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันหนึบหนึบหรือว่าเขาออกแบบเพื่อให้มันหนึบหนึบเดี๋ยวจะลงให้ดูครึ่งหน้าก่อน ในเรื่องของสี อันนี้คือหน้าที่ได้ลงนะคะ จากการดูแบบใกล้มากๆเนี่ย คือมันก็จะมีความตกล่องในรูขุมขนอะทุกคนไม่เห็น ต้องแบบซูมให้ดูน่ากลัว แล้วดูแบบชัดๆนะคะ น่าจะเห็น น่าจะเห็น ว่าเห็นปะ มันก็แบบปกอุดอุดเข้าไปอย่างนี้ เรื่องการปกปิดอะแก้วคิดว่ากลางๆนะคะ ความรู้สึกแก้วอะผิดคาดไปนิดนึง เพราะเขาบอกว่ามันจะทำให้แบบผิวไม่รู้สึกแห้งอะแต่แก้วคิดว่ามันไม่ได้แบบมีความฉ่ำขนาดแบบโกลขึ้นมาเห็นปะ มันยังมีความแมตต์แมตต์อยู่นะ คิดว่าน่าจะคุมมันได้ประมาณหนึ่ง อันนี้คือข้อสันนิษฐานนะคะ
나에게 되게 소중한 사람이야. 우와 대박. 지금 이 순간 이 verse 끝이 나면 조금은 너가 나를 이해하길 바래. 그래서 나의 얘기는 오늘은 너네 집.
นี่คือผิวหน้านะคะที่ลงได้แล้วนะคะแก้วกำลังดูข้างหลังอยู่ว่าเขาเคลมเรื่องอะไรบ้าง เขาบอกว่าช่วยให้ผิวเนี่ยดูแบบว่าเป็นธรรมชาติลุคเมคอัพแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะช่วยให้ผิวเนี่ย เอ่อไม่แห้งจะไม่แห้งนะคะเนี่ยเห็นปะภาษาปากีสตรงเนี้ยภาษาปากีสนั่นแหละ เขาก็กล่าวคร่าวๆประมาณนั้นโอ้โหเล็บน่าเกลียด จะบอกความรู้สึกนะคะ หลังที่ลองครั้งแรกตอนเนี้ย คือแก้วว่ารู้สึกว่าผิวไม่แห้งจริง แต่ว่าผิดคาดที่แก้วคิดว่ามันต้องแบบฉ่ำ glow มากๆ แบบนี่คือแสงไฟช่วยแล้วนะ ยังไม่ได้ดู glow แล้วเดี๋ยวจะปิดไฟให้ดูนะ ใช้ไฟนะคะ ก็จะได้ลุคผิวที่แบบดูธรรมชาตินะคะ แล้วก็ดูแบบเข้ากันกลืนกันไปหมดเลยนะ เดี๋ยวแต่งหน้าแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาคุยกัน นี่ก็คือหน้าที่แต่งแล้วนะคะ วันนี้จะแต่งในลุคที่แบบ ไม่ได้เยอะมากอะคือเขียนคิ้วแล้วก็ปัดมาสคาร่าทาปากแค่นั้น แล้วก็ทาแก้มให้มีสี แต่ว่าไม่ได้เพิ่มในเรื่องของความไฮไลท์เลยนะคะอันนี้ก็คือผิวแบบธรรมชาติ ซึ่งจะให้ดูก่อนที่เราจะไปเริ่มใช้ชีวิตนะคะ ว่าข้างจมูกอะมันก็จะมีแบบเห็นปะตัว cushion เกาะกันเป็นกองแล้วนะ นี่ รู้สึกว่ามัน matte กว่ากว่าที่ที่ เอ่อนางเคลมไว้ว่าจะช่วยให้ผิวแบบมีความแบบชุ่มชื้น มีความแบบไม่แห้งอะไรเงี้ย แก้วรู้สึกว่าผิวหน้าแก้วมีความ matte หรือว่าตอนนี้ผิวแก้วอ่ะมันแห้งก็ไม่รู้นะ เพราะว่าอากาศมันแบบมีมลพิษใช่ไหมมีฝุ่นมีอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าผิวหน้าเราจะแบบมีผลกระทบขนาดไหน เพราะเราก็มองไม่เห็นฝุ่นอะเออว่าแบบโดนหน้าเรามั่งไหมเวลาเราออกไปข้างนอก แต่นี่ก็คือลุคที่ได้จากการใช้ cushion ของ MINISO นะคะผิวหน้าโดยรวมอะหลุดหายหรือว่าจางไปไหม เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณแบบอาจจะบ่ายโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันตอนกลางคืน หน้าหลังจากผ่านไปประมาณ หก ชั่วโมงนะคะ ไม่ได้ซับไม่ได้เติมแล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบสมบุกสมบันพอสมควรนะ แกรู้สึกว่า สองสาม ชั่วโมงแรกอะคือผิวอะมีความ matte นะ มีความ matte อยู่เลย ไม่ได้มีความ glow ของผิวออกมานะคะ แต่ว่าเป็นคราบนะจ๊ะ ชั่วโมงที่ห้าจะถึงหกเนี่ยเราก็มีการออกกำลังกายแบบแป๊บเดียว ไม่ได้เหงื่อออกเยอะนะคะ แค่ซึมๆเฉยๆ ก็จะได้หน้าประมาณนี้นะคะ ก็มีความมันขึ้นมากันเนาะว่าเป็นแบบไหน แต่คือแกรู้สึกว่า ผิวหน้าก็จะได้ประมาณเนี้ย เห็นไหม เห็นความคราบไหมอะคือต้องดูใกล้ๆจริงๆนะ ถ้าดูแบบเมื่อกี้ที่เราเจอกันปกติอะมันจะไม่เห็นหรอก แต่เนี้ยคือใกล้ระดับแบบหน้าติดกันเลย นี่ตรงช่วงตรงเนี้ยก็จะเป็นคราบ อันเนี้ยคือเป็นตั้งแต่แบบทาตอนแรกแล้วนะ คือมันตกเข้าไปในร่องรูขุมขนเยอะมากนะคะ แล้วก็ตรงใต้ตาตรงนี้นะคะ ก็มี เขาเรียกว่าอะไรอะความเป็นแบบเป็นร่องรอยที่ทาไม่เนียน แล้วก็เป็นคราบขึ้นมานะคะสองฝั่งเลย สิ่งที่หลุดหลุดออกไปบ้างนะคะ อันนี้คือแบบอยู่ไม่ครบ ตรงนี้ก็เริ่มแบบเป็นรอยเห็นชัดแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าดูหน้าแบบไกลๆนะคะ คือจะซูมออกเหมือนแบบเราพบปะกันปกติอะคือก็จะไม่ได้เห็นแบบทำนองนั้น คือจะเห็นประมาณนี้ว่าแบบเออแกหน้ามันนะ เดี๋ยวจะซับด้วยกระดาษซับมันดูนะคะว่าความมันจะออกมาเท่าไหน วันนี้ก็ใช้ชีวิตจริงจังนะ ก็คือออกไปข้างนอกนะคะ ไปทำนู่นทำนี่มา แล้วก็กลับมาอยู่ที่ห้อง แล้วก็ทำนู่นทำนี่นะคะ ก็จะมีความแบบอย่างนี้แหละ cushion ก็คือมีหลุดออกไปบ้างแล้วอะแต่ว่าอาจจะเห็นไม่ชัดกันว่าหลุดตรงไหนมั่ง แต่แกจะซับหน้า ออกมา ความมันนะคะที่ได้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ แค่ถือว่ามันไม่เยอะนะคะ เพราะว่ายังไงอะคือตัวเนี้ยเขาไม่ได้เคลมเลยอะว่าแบบ oil control หรือว่าอะไรต่างๆ พยายามอ่านพยายามดูหน้ากล่อง เขาก็ไม่ได้บอกว่าคุมมันนะ แต่ก็คิดว่าแบบผิวที่ทาตอนแรกอะมัน matte นะ เออ แล้วพอสักพักมันก็แบบค่อยๆมันออกมาตามปกติสไตล์รองพื้น cushion บี บี อะไรต่างๆเนาะ แต่คือผิวถือว่าโอเคนะที่ได้ลุคประมาณนี้ แต่แก้วติดตรงที่มันแบบ ตกร่องรูขุมขนขนาดรูขุมขนแก้วอ่ะก็ถือว่ามีแต่ถ้าใครที่มีทั้งสิวด้วยแล้วรูขุมขนด้วยแก้วคิดคิดว่าเฉยๆนะอันนี้อาจจะต้องไปลองด้วยตัวเองเพราะว่าส่วนตัวแล้วสิวแก้วอ่ะไม่ได้ขึ้นแบบเยอะมากให้แบบทุกคนเห็นว่าเวลาทาแล้วมันเกาะตรงช่วงสิวหรือว่าเป็นคราบหนักมากอะไรขนาดนั้นไหมอาจจะต้องลองด้วยตัวเองแต่อันนี้แก้วแค่สันนิษฐานว่ามันอาจจะแบบมีความเกาะ เออสิวต่างๆอันนี้แก้วแนะนำสำหรับคนที่น่าจะผิวที่เนียนอยู่แล้วนะคะต้องการแบบ cushion ในเรื่องการปกปิดขึ้นมานิดนึงให้ผิวหน้าดูแบบ ดูมีอะไรมากขึ้นดูแต่งหน้านะคะไม่ใช่หน้าสดออกจากบ้านอะไรเงี้ยแก้วคิดว่าเหมาะแล้วก็คนที่ผิวผสมแบบแก้วเนี่ยใช้ได้นะไม่ใช่แค่หน้าแห้งอย่างเดียวเพราะว่าเนี้ยเขาน่าจะเหมาะกับคนผิวแห้ง แต่แก้วคิดว่าผิวผสมแบบแก้วเนี่ยเออก็ถือว่าโอเคเลยไม่ได้แบบแย่ตรงคางตรงนี้นะคะก็หลุดเห็นปะมันก็จะมีดำๆขึ้นมาจากตอนแรกที่มันดูเนียนกว่านี้นะคะโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะคะในราคาสามร้อยยี่สิบกว่าบาทนะคะลองชั่งใจดูหรือว่าไปลอง test เนื้อดูก่อนหรือว่าแอบแบบไปกด แตะๆที่หน้าดูก็ได้นะคะเขามีให้ test อยู่แล้วนะคะสำหรับ ตามสาขาของ Miniso เนี่ยประมาณนี้แหละวันนี้แก้วก็ review ตามความคิดเห็นที่ใช้ครั้งแรกหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะจ๊ะอันนี้ยังกับเขียนเรียงความเลยก็นั่นแหละหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะขอตัวลากันไปเท่านี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะจ๊ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
거의 다 와.